สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะอ่ะนะคะช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคะเป็นหวัดคัดจมูกนะเป็นภูมิแพ้ต้องกินกระชายขาวตาบีจีตัวนี้ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะและที่สำคัญมีสารสกัดจากมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลกระปุกละสองร้อยเก้าสิบไม่แพงเลยนะคะอ่ะใครซื้อห้ากระปุกก็เหลือ หนึ่งพัน บาทตัดไปเลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะนึกถึงสุขภาพดีๆนึกถึงกระชายขาวตา บี จี นั่นเองนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกของเรากันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะปนัดดาวงผู้ดีแจกโบนัสผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็เฉียดล้านเลยนะคะรู้เหตุผลแล้วจะแห่ชื่นชมรัวๆนะคะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงก็นานแล้วสำหรับนะคะพิธีกรคนเก่งนะคะปนัดดาวงผู้ดีเราจะเห็นผลงานของเธอมาหลากหลายนะคะหลากหลายด้านนะคะเป็นพิธีกรเป็นกูรูนางงามเป็นอาจารย์ทำมูลนิธินะคะนับว่าเป็นนางฟ้าของใครหลายๆคนนะคะช่วยเหลือประชาชนนะคะอย่างเคสล่าสุดนะคะเขาบอกว่านะคะก็โพสต์ภาพ เขาบอกว่าเธอได้โพสต์ภาพใช่ไหมผู้จัดการลงอินสตาแกรมส่วนตัวนี่คือผู้จัดการผู้จัดการเก่าเธอชื่ออีกคนหนึ่งนะคะจะอ้วนๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไปแล้วนะคะ เผยจำนวนเงินนะที่สาวบุ๋มให้นะเป็นโบนัสนะคะปลายปีนะคะจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยแจกจุกเลยนะคะ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ ทำไมผู้จัดการทำท่าเหมือนจะร้องไห้หรืออายวะโดยระบุข้อความบอกว่าไม่ได้แค่โบนัสแต่เป็นเพราะในครอบครัวผู้จัดการต้องผ่าตัดใหญ่อ๋อ ต้องใช้เงินเยอะปีนี้เลยแถมไปให้เพราะกลัวว่าจะเครียดแล้วมาลงคิวกระหน่ำที่เรารักนะท่ามกลางแฟนก็แห่ชื่นชมบุ๋มรวยค่ะปนัดดาวงผู้ดีงานเยอะช่วงโควงโควิดเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้พักนะคะปนัดดาก็ไม่เคยพักนะคะรับงานช่องนู้นช่องนี้เป็นพิธีกรสารพัดปนัดดาคนไหนคะ คนไหนคือปนัดดาคะกูแยกไม่ออกนะคะอ๋อข้างๆโก้ธีรศักดิ์นะคะไม่ใช่ปนัดดานะคะอ๋อนะคะ ธีรศักดิ์นั้นรวยอยู่แล้วค่ะทำครีมตั้งแต่สมัยยังไม่มีใครทำแล้วทำจนรวยนะคะแต่ปนัดดาวงผู้ดีนี้โควงโควิดไม่ได้พักนะคะใครบอกโควิดได้พักไม่ได้พักนะคะงานพิธีกรแน่นนะคะช่วงโควิดนะคะวิ่งวิ่งวันละสิบกว่างานนะคะวิ่งกันตาแตกเลยค่ะผู้จัดการรับงานกันแบบว่าสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น หกแสนสามหมื่น บาทก็ถือว่าเป็นทั้งโบนัสแล้วก็เป็นค่าที่คนในครอบครัวต้องไปผ่าตัดด้วยเช่นเดียวกันสงสัยคงจะร้องไห้เนาะดีใจนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยยุคสมัยนี้ใครได้โบนัสถือว่าบุญนะคะ อาเปิ้ลหัทยานะคะไอดอลสาวเป็นดีเจชื่อดังเนาะสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ลูกสาวสวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ก็วัยก็ล่วงเลยมาหกสิบนะคะก็จะได้เงินอะไรนะเบี้ยผู้ผู้อะไรนะ เบี้ยคนผู้สูงอายุแล้วนะคะเออศัลยกรรมพลิกชีวิตนะคะละครแน่นแบบจุกๆนะคะงานนี้หน้าปังเปลี่ยนชีวิตกันรัวๆเลยสำหรับลูกใหม่งานละครเจาะคิวกันแน่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับเขาเคยเป็นอดีตนางเอกนะคะอดีตนางเอกดีเจชื่อดังนะคะหัทยาเกตสังนะคะหรือปัจจุบันก็คือหัทยาวงกระจ่างได้พิสูจน์โชว์ฝีมือกันเพียบล่าสุดก็ถูกนักแสดงเจ้าบทบาทนะคะอย่างหมอกล้องสรวิทย์นะคะที่ก้าวกระโดดมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกในชีวิตนะคะดึงเปิ้ลหัทยาเนี่ยลงโปรเจกต์นะคะซีรีส์ดังปริศนาปมไหมนะคะเออนะคะนี่เลยนะคะหมอกล้องเล่นเองด้วยแน่เลยนะคะแล้วก็เป็นผู้จัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลนะคะก็ไม่คิดว่าจะทำศัลยกรรมของเราเนี่ยจะได้รับความสนใจขนาดนี้ต้องยกเครดิตให้หมอด้วยนะคะได้หมอชลทิศนะคะเอ๊ะหมอชลทิศนี่นี่หรือเปล่า คุณคุณหมอหมอนี่ดังนะ มาโมหน้าให้ก็ตกใจมากนะคนถามเยอะนะคะ มา มาถามเยอะกันมากนะคะทำแล้วดีทำแล้วดูดีดูเด็กนะคะเออก็ดีค่ะเพราะว่าหกสิบ เดี๋ยวนี้พี่เปิ้ลยี่สิบห้ามันก็ทำมันก็ดึงหน้ากันแล้วนะเราเมื่อก่อนสวยเนาะสมัยก่อนก็ดูเป็นทอมบอยนะคะตอนยังไม่มีลูกนะคะตอนนั้นดัง ดึงไปเถอะค่ะพี่เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคะมันทำให้เรามีความสุขเวลาเราส่องกระจกสองมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปเพราะถ้าเกิดเปิดมาแล้วเจอหน้าเหี่ยวๆแก่ๆมันก็ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมันท้อแท้นะคะมันท้อแท้ทำไมกูแก่เอาแก่เอาทำไมคนอื่นเขาสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะทำได้ทำและถ้าเกิดสมมติหมอทำให้ฟรีต้องรีบทำเลยค่ะนะคะ อ่ะนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับหน้าใหม่ด้วยนะคะมีงานละครละครปังๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะยังไม่พอใช่ไหม มันก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นก็รับงานตอนนี้ก็มีงานอีเวนต์ต่างๆเชิญไปออกรายการสนุกสนานมีความสุขล่าสุดก็มีงานละครเรื่องนี้ปริศนาปมไหมนะคะในโปรเจกต์ของพี่แดงพี่ออฟอ้าวหมอกล้องเล่นไม่ใช่หมอกล้องเป็นผู้จัดเหรอหรือว่าพี่แดงพี่ออฟเป็นผู้จัดละครแล้วหมอกล้องเป็น เป็นผู้กำกับ งง หมอกล้องเป็นอะไรอ่ะ หมอกล้องสรวิทย์ที่ก้าวกระโดดมาเป็นผู้จัดเอาผู้จัดผู้กำกับมั้งพี่แดงพี่ออฟเป็นผู้กำกับ นะคะน้องหมอกล้องเป็นผู้จัดติดต่อมาให้แสดงอ๋อในเรื่องเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกนะคะออทิสติกนะคะเป็นผู้หญิงธรรมดาบทเครียดมากนะคะเขาคงคิดว่าเราเล่นอะไรยากๆได้นะคะก็เลยส่งบทให้เรื่องนี้ก็เลยคือไม่ค่อยแต่งหน้าต้องโชว์หน้าสดนะแต่เราก็มั่นใจนะคะมั่นใจขึ้นเพราะว่าเราไปอัพหน้ามาแล้วถูกต้องค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะสุขภาพสำคัญนะคะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณมีวิตามินซีสูงเพราะเราใส่สารสกัดจากมะขามป้อมไปด้วยดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อห้ากระปุกนะคะลดตัดไปเลยเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะสั่งซื้อค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ